สวัสดีครับวันนี้มารีวิวหอยมรกต หรือเขาเรียกว่าอะไรนะหอยหลักควายหรือเปล่า นี่หอยมรกตนะฮะมันเนื้อนี่ เขียวดังมรกตนะฮะแต่รับรองได้ฟินเวอร์ที่นี่แพเสเป็ดนะจ๊ะเดี๋ยวจะชิมให้ดู เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ม้วนออกมาเลย ออกมาสิ นี่ครับ สวยงามไหมครับ แล้วเราก็เจอกับน้ำจิ้มแซ่บๆ เป็นมิติที่แตกต่างของการกินหอย
หอยมรกต
เขาเรียกหอยมรกต โอ้โหเดี๋ยวทุกตัวทุกตัว
ได้อยู่นะ ไม่เคยกินเหรอ
ออกมา
สีมันสวยมาก
นี่ครับอุ้ย เห็นไหมสีเป็นมรกตเลย
สีเขียวสวยเลย
สักคำก่อน เจ๋งเป้ง บอกคำเดียวอร่อยสุดๆแพเสเป็ดนะครับติดตามกันได้ครับหรือถ้าจะดูแบบคลิปเต็มๆไปดูใน YouTube นะครับเดี๋ยวไปดูใน YouTube ช่องแพเสเป็ดนะครับสวัสดีครับ